สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้เย็นๆป้าแมวก็มา พา เอาหัวบอนสีมาขายนะคะ หัวละ20 บาทกับ10 บาทนะคะ FC วันนี้แม่ป้าแมวพูดทั้งวันเลยว่าไม่ไหวจุกแน่น หน้าอกมั่งอะไรมั่งนะคะ คือว่า ยังไงก็ไม่รู้ป้าแมวก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นป้าแมวก็เลย ไปเก็บหัวบอน ล้างๆมาขายให้ FC นะคะเผื่อกลางค่ำกลางคืน เงินมันต้องใช้ค่ะ FC เนาะต้องใช้นะป้าแมวซึ่งไม่มีเลย ป้าแมวก็มีหัวบอนนี่แหละค่ะขายเพื่อแม่เป็นอะไรกลางค่ำกลางคืนก็มีเงินตรงนี้นะคะ ติดตัวไป อันนี้ป้าแมวขอเป็นการโอนนะคะ FC ค่าส่งก็อยู่ที่30 บาทนะจ๊ะหัวบอนเนี่ยมีประมาณหัวละ20 บาท มีประมาณ50 หัว นี่นะคะ FC หัวบอนเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ป้าแมวก็ไม่รู้เป็นหัวอะไรบ้างนะคะ นี่เพราะว่าหัวมันงอกดีค่ะ FC เอาไปผ่าเป็นทำจำนวนไปเลยนะคะ นี่นะหัวงอกดี อันนี้มันหลุดไม่เป็นไรหรอกอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย นะป้าแมวก็ไปอย่างนี้นะคะ หัวงอกงอกทุกหัวเลยค่ะ นี่นะคะ หัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ FC แบบนี้เลย ไปผ่าเอานะคะ บางหัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะป้าแมวก็ไปล้างทำความสะอาดมานี่นะ หัวงอกดีทุกหัวเลยนะคะป้าแมว การันตีให้เลยเพราะว่ามีตาเขี้ยวตาหน่อเต็มไปหมดเลยค่ะ FC ไปถึงเอาไปผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งหรือเอาปูนแดงทานะ ผ่าครึ่งปูนแดงทาแล้วก็ เอาไป ปลูกกับกาบมะพร้าวก่อนหรือจะไปเพาะก็ตามที่เราทำตาม YouTube ที่เขาพี่ๆเขาสอนไว้ค่ะ FC นะทุกคนก็อันนั้นดีอย่างเงี้ย หัวมันแตกป้าแมวก็จับมารวมกันเลยนะคะนี่ไปแบบนี้เลยเดี๋ยวจะว่าป้าแมวแบ่งครึ่งไม่ได้แบ่งครึ่งนะคะ หัวเขาแตกกลางเองพอล้างแล้วมันลั่นออกมานะคะเนี่ยก็ไปแบบนี้เลย ก็20 บาทเหมือนกันจ้ะมาด้านนี้ค่ะ10 บาท10 บาทจะเป็นลักษณะนี้นะคะ FC นี่นะ10 บาทก็มีประมาณสัก30 หัว ส่วนด้านนี้มันจะเป็นแขนง คือตาเขี้ยวตาหน่อมันอ่ะ มันหลุดมา มันหลุดออกมาเวลาป้าแมวล้างน้ำป้าแมว อันนี้ป้าแมวก็ไม่ได้คิดตังค์นะคะ คือ FC จะเห็นว่า มันเล็กๆอย่างนี้ไปป้าแมวคิดตังค์หรือเปล่าป้าแมวไม่ได้คิดนะคะป้าแมวก็ใส่แถมไปให้เลยนะคะ ตรงนี้นะป้าแมวแถมให้นะคะ ค่ะป้าแมวบอก เบอร์ป้าแมวก่อนค่ะนี่นะคะ FC เป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปสั้นๆวันนี้คลิปไม่ยาวจ้ะเพราะว่าแม่ป้าแมวก็มีอาการจุกแน่น กินข้าวได้2 คำ 3 คำแล้วก็จุกแน่นขึ้นหน้าอกนะป้าแมวก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นก็คือ คำว่าสตังค์มันต้องใช้ก่อนนะคะ FC ยังไงก็ช่วยป้าแมวซื้อหัวบอนสีหน่อยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ FC มีหัวบอนสีมาฝาก FC แค่นี้จ้ะ ป้าแมวลืมบอกไปค่ะ บางท่านผ่าหัวบอนสีแล้วเนาะ หัวบอนสีอ่ะ บางทีไปโดนยางมันคันแต่ FC ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าคันแล้วก็ให้ใช้น้ำมะกรูดหรือน้ำมะนาวนะคะ FC ทาที่ตรงที่คันเลยก็คือเขาจะล้าง น้ำมะกรูดน้ำมะนาวจะเป็นตัว ขจัดความคันนะคะ FC ลองทำดูนะคะ วันนี้ป้าแมว ขอสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีค่ะ